วันนี้คุณแม่ก็กำลังถวายกฐินอยู่นะคะ
ช่วงในการกำลังนับ นับยอด หลวงปู่อ่อน บอกว่าเขาสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์เสร็จแล้ว แต่ยอดช่อฟ้า ยังไม่มีใครยอดช่อฟ้ามันอยู่สูงที่สุดเพราะนั้นการต่อยอด จะเป็นบาทเดียวสลึงเดียว หรือเท่าไหร่ก็ถือว่าได้ต่อยอดข้างบนนั้น เขาทำไว้เสร็จแล้วยังยอดช่อฟ้าเพราะนั้นการต่อยอดนี่ก็สำคัญ ถึงเราจะได้ทำบุญทำทานแล้วมันก็เป็นเหตุ เราจะเอาหนึ่งเดียว ก็ต้องทำก่อนเลย พอเขาประกาศปั๊บทำทันทีบาทเดียวก็ไม่เป็นไร มันได้ที่หนึ่งเลย มันทำเพราะมันได้ทำทันที ตอนนี้ก็เรียบร้อยมาแล้ว
ค่ะได้ต่อยอดจากเทวดานางฟ้าค่ะรวมกันทั้งหมดไม่กี่นาทีนะคะไม่ถึงสิบนาที สองหมื่นหกพัน บาทค่ะ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ครอบครัวพี่แดงค่ะนางฟ้าเทวดาครอบครัวพี่แดงอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สามหมื่นหกพัน บาทค่ะสาธุค่ะ ค่ะ ครอบครัวโตโยต้าแอดยูไนเต็ดเติมไปอีก สี่พัน ค่ะเป็น สี่หมื่น บาทค่ะสาธุ
นั่นแหละเขาเรียกว่าความคิดมันปึ้งขึ้นมาแล้ว ลงทันทีลงทันทีนะอันนี้แหละ
สี่
เขาเรียกว่าสิบหกเท่านะ